ปิดเดี่ยวรับบทโดยพระเอกมานะเพชรบ้านแพงลูกชายพ่อวัดฝากไปน้ำในเด้อพี่น้องเด้อ
ลา นางเอ๋ย ท่านได้ยินนอเสียงไอ ตามสายลม ห่วงวีวอน ฝากให้โนบางอ่อนผู้สาวทุกตัวหน้ามาเป็นเพื่อนดอกกอมใจ แล้วก็ขอบพระคุณเจ้าของดวงดอกไม้ มอบให้พี่ ดีใจหลาย พร้อมกับพวงไม้พี่บ่ลืมดอกเด้อน้องแฟนที่เอามาของไปแรงใจให้พี่ ทุกลาที่พบพ่อหน้าอยากมาเยี่ยมดอกเทือสอง ได้ครับ ฝากเสียงเริ่มมอบแน่น้อง น้องแน่น้องจากพี่เป็นของขวัญ เป็นสำนวนความจริงที่กันกองมาเบา ขอบูชาดวงใจเจ้าที่เคยเอาใจซอย คอยโสดโศกคำให้ลำอายได้โด่งดัง ลาน้องสาว ให้น้องรับรู้บ้างว่าตัวพี่ ข้านิ่งหา ฝากทางใส่ลงมา มอบส่งแฟนแทนของเออตอนเออ ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับ ป้า ขอบคุณครับ เอาลูกขึ้นฟอนซอยกันครับ เป็นตัวเดือไม่บ่ปล่อยเป็นตัวเดือไม่บ่ปล่อยที่ไม่เป็นผู้รองทั้งน้องผู้เชียร์ยังอ่อนเพลียกับกองเพียวเอาแตะไว้หาส่งมาเป็นเพื่อนเดินรถกงมรสุมบัดผ่านเสียงมาบานบางอายที่ว่าเป่าสยามด้วยจังน้ำเลยเดินลังไปก็เราแต้งมาไล่ส่งไม่เป็นทานตัวแทนคนนำพาลูกชาวนาหนุ่มมาดอนจากบ้านเหมือนนกในคอนได้สัญจรเข้าสู่วงการจากสกลบ้านเกิดนี้เตลิดแสนทรมานจุดดีที่แฟนสงสารในอยู่วงการสมความตั้งใจไปหลายปีอยู่วงการนี้เหมือนมีกำลัง เพราะอยากติดอยากดังที่หวังที่การก่อนมาโชคยังดีที่เป็นมีเมตตาหากคนดังก ฟ้าประกอบสัญญาจะไม่ลืมพระคุณ บันและไงมีใจใจต้องบันและไงมีใจใจต้องเพียงแค่จากพี่น้องแค่นั้นก็รู้นึกถึงรู้บ่ได้นึกคนแต่ไม่นั่นต้องบอกสบายไว้เมื่อไหวเป็นกันไปจะได้ไปทุกบอลเป็นกันได้จะได้ไปทุกบอลบ่ได้นอนจะบอกบ่ลืมในบ่มีที่บ่สิ้นที่สิเกิดมาก่อนหากจะมีชีวิตที่บ่ได้บ่คุณทานบ่ได้บ่คุณ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ
สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี พ่อฮักแม่ฮักบักหลาน้อยคือเก่าครับ ผมนพภูผาครับผม <coughs> เล่าข่าวคุยข่าวมานะชัยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะ เมื่อคืนออกฉากพระปิ่นแก้วพี่น้อง บักหลาน้อยมาในบทกลอนของ <coughs> ครูเฉลิมพลมาลาคำนะครับเนาะ ขอบคุณแฟนๆ ทั้งเสียงเกินเสียงเอ่ยเสียงร้องโอ้ยัง ยังแน่นคือเก่ายังม่วนยังมีมนต์ขลังคือเก่าพี่น้องเอ้ย ฟังแล้วประทับใจหลาย ฟังแล้วม่วนแฮงนะครับ ขอบคุณแฟนๆ นี่แหละเป็นอ่า เป็นมนต์ขลัง ของหมอลำนะครับเนาะ เป็นมนต์ขลังของหมอลำเป็นมนต์ขลังของแต่ละสุมแต่ละเสียงที่เพิ่น เพิ่นมีมาให้ น้องมานะเพิ่นได้เสียง ได้เสียงนี้มาแบบ ฟ้าประทานเหมือนกันนะครับ เสียงเพิ่นสิออกเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ถือว่าสุดยอด <coughs> นะครับ ถือว่าสุดยอดมาก จริงๆพ่อๆแม่ๆได้เบิ่งแล้วแหละนะครับเนาะแต่ว่า ภูผาก็เอามาขยายความโดยการนั่งเล่าข่าว <coughs> นั่งเล่าข่าวคุยข่าวกัน <coughs> ภูผาก็บ่ได้เฮ็ดหลายได้เฮ็ดแค่คลิป <coughs> บ่ค่อยสบายนะ แต่ละคลิปแต่ละคลิปไปก็ ต้องฝากพ่อๆแม่ๆ ยังบ่เด่นบ่ดังยังบ่มี อ่าเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับก็แค่ได้นั่งเว้าข่าวปกติ บ่ได้พาดพิงไผดอกว่า อยู่ในสมถะของตัวเองอยู่ใน บ้านฮักของน้อง อืม ก็มีผู้ติดตามก็เป็นบ้านฮักของน้องเป็น เอฟ ซี น้องนะครับ มาติดตาม <coughs> แปลกเฮา เฮาได้เบิ่งตลอดเวลาแต่เฮาก็มีความสุข <coughs> เฮามีความสุขตลอดเวลา <coughs> โอ้ย เมื่อยเมื่อย ครับผม จั่งใดก็ฝากพ่อๆแม่ๆแหน่เด้อครับผม ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้ภูผา เพื่อสิได้เดินหน้าต่อไป อาจสิช้าแหน่จักหน่อย แต่ก็ไปแบบฉบับของเจ้าของ วันใดวันหนึ่งที่หายดีแล้วก็อาจจะลงหลายๆคลิป <coughs> คุยหลายๆเที่ยวกันครับ ชีวิตคนเรามันบ่แน่นอน วันที่อยู่เราก็สู้ๆ ทำดีต่อกัน เราไม่รู้ว่าวันไหนเราจะเดินทาง <coughs> ไปอีกไกลแสนไกลนะครับ ภูผาก็ปลงเหมือนกันอยู่ ร่างกายไม่อำนวย นี่ก็ฝากพ่อๆแม่ๆติดตามตลอดเวลา สู้ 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 วันนี้มันแปลกมาก ไม่รู้เป็นอะไร ไม่เข้าใจเหมือนกัน อยู่ดีๆก็ร่างกายถดถอยเฉยเลย ปกติไม่เคยเป็นนะครับ <coughs> ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ